สวัสดีครับ คิมคนอีสานครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาปล่อยบาวคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้มากับอ้ายครับ นี่ครับอ้ายเพิ่นมาปล่อยบาวมาโยนบาวให้ครับ บาวเดี๋ยวเราจะมาปล่อยมื้อนี้ก็เป็นสองห้องครับพี่น้อง ขนาดเมตรสามสิบครับ บ่คันได้ลองเลยเด้อครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะขึ้นบ่ขึ้นครับ นี่นะครับ สภาพบาว เมตรสามสิบครับใส่หางครับตัวนี้ นี่นะครับ มาลุ้นมั้งครับพี่น้องว่าจะขึ้นบ่ครับนี่ นี่ครับอ้ายเขาครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ หน้าตาคนโยนของเขาครับมื้อนี้ เดี๋ยวคิมคนนี้คนอีสานสิเป็นผู้จับเชือกครับ ตอนนี้เชือกเขาพันได้ไล่ออกไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวคิมคนอีสานสิ ไล่เชือกออกไปพุ่นแล้วครับทางเก่าเขาพุ่นครับ ครับพี่น้องตอนนี้ คิมคนอีสานไล่เชือกออกมาแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พุ่นครับ มือโยนเขาครับ อ้ายเพิ่นสิโยนให้ครับทางพุ่นครับ มาลุ้นกันครับว่า มื้อนี้ว่าวสิขึ้นบ่ครับพี่น้อง เอาเอา ได้ให้อ้ายเพิ่นโยนครับพี่น้อง คิมคนอีสานนี่เป็นผู้จับเชือก เอา ขึ้นบ่ครับพี่น้อง ขึ้นบ่ ไปบ่ครับพี่น้องไปบ่ อาจจะมื้อนี้อาจจะสั่นเลยนะครับพี่น้อง เส้นเปิดบ่ได้มาครับมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าจะติดลมบ่ครับพี่น้อง ยังบ่ฮู้ว่าจะติดบ่ครับ ยังส่ายอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าเบาค่อนข้างจะปีกแข็งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลองปล่อยเชือกออกมาก่อนครับจังหน่อย ลุ้นเบิ่งว่าจะติดลมบ่ครับ ปล่อยเชือกออกกันครับ
จอดเลย จอดดีครับมาตรฐานบอกเลยว่าแน่นอนของเพื่อน วัดเด็ดครับวัดเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันเดี๋ยวว่าจะติดลมบ่ หายเพิ่นมาฮอดแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวคุยให้
ผู้ปล่อยบาวเข้ามาฮอดพี่แล้วครับ
มามามาครับ
บาวค่อนข้างจะปีกแข็งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยเชือกออกอีกจังหน่อยก่อนครับ
เออ
ข้าบาดจะสั่นนะครับพี่น้องมื้อนี้
เอาละ ดึงไว้ดู ดันไว้ดันไว้ดันไว้
ครับพี่น้องคุณครับบ่าวเฮาครับตอนนี้ ถึงลมแล้วครับ แกงหัวอยู่ครับ ลมบ่ค่อยแห้งครับพี่น้อง ต้องรอเบิ่งค่ำๆครับตอนนี้ก็บ่ทันค่ำหรอกครับ แต่เว้นยังสูงอยู่ครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ครับลมบ่ค่อยนิ่งปานใดครับ ลมยังมาเป็นช่วงอยู่ครับ ตัวนี้เป็นสองห้องปีกแข็งนะครับ ลมเบากับประมาณนี้แหละครับแกงๆในจังหน่อย น่าจะหนักหัวอยู่หรอกครับจังหน่อย อาการครับประมาณนี้ครับ แต่ท่านใดเข้ามารับชมก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้กับช่องคิม คนอีสานนะครับ นี่ครับอาการเบาครับพี่น้อง ลมบ่ค่อยแห้งปานใดครับ มาเป็นช่วงเป็นช่วงครับ เอามาลองเทสครับครั้งแรก สองห้องครับ เมตรสามสิบตะเฮาครับ ขึ้นอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าแกงๆอยู่ครับพี่น้อง <laughs> อาการเบา บ่ค่อยนิ่งปานใดครับ หรือว่าลมบ่คันแรงก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าปีกเปล่าค่อนข้างแข็งนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ มาปล่อยบ่าวครับมื้อนี้ บ่าวเป็นสีใสๆแกงหัวแกงหัวครับ <laughs> ปีกแข็งครับ ลมก็บ่ค่อยแรงดอกครับพี่น้อง ปลายไม้ก็ตีงอยู่ครับ ถ้าปล่อยไว้บ่น่าจะสอดแจ้งนะครับพี่น้องสภาพ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ